ขอบคุณครับขอบคุณความรักความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับผมขอบคุณทุกๆบ้านของบ้านน้องแพรวธิดานะครับผม เอฟ ซี จากหมอลำเสียงวิหกครับผมที่ลืมไม่ได้ขอบคุณบอสใหญ่ครับผมสามหัวเรือใหญ่จากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรว่าจะเป็นบอสนกครับผมจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรบอสนุพนิชพลครับผมแล้วก็บอสต่ำนะครับผมที่ เป็นกองหนุนให้กับน้องแพรวนะครับผมได้มีมือนีขึ้นมาสร้างสรรค์งานโชว์สร้างสรรค์ไลฟ์นะครับผมฝากเป็นข้อมูลความชื่นฝากพี่ตอนน้องฝากเป็นครับผมความความพินหอดนะครับผมไลฟ์ครั้งที่สองจะ จากน้องแพรวธิดาส่งมอบความสุขให้กับมิตรรักแฟนเพลงพี่น้องกันแล้วกันครับขอบคุณกลางใจของพี่ของน้องสู้กูสู่คนกันแล้วกันครับตบมือไม่ได้ส่งหัวใจรัวๆเพื่อเปลี่ยนกำลังให้ที่แห่งใจกับศิลปินบนเวทีแห่งนี้กันแล้วกันครับเจอกันแน่นอนครับแฟนๆครับกับไลฟ์นะครับผมบอกว่าจะเป็น The Musical ในค่ำคืนนี้คังคุแพรวนะครับผมจะเป็นเรื่องเล่ามาแบบไหนให้พี่น้องติดตามยุคเปลี่ยนกำลังแรงใจจนว่าฮอดวินาทีสุดท้ายกันแล้วกันครับ แฟนๆที่รักและผู้มีเกียรติครับเวลาที่พวกท่านรอคอยเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแฟนๆครับในช่วงนี้ขอจุมมือสูงเกียรติของพี่น้องแฟนเพลงพบและสัมผัสกับศิลปินนางเอกสาวดาวจรัสฟ้ามอบหน้าที่กับน้องแพรวธิดาส่งมอบความสุขแฟนๆในช่วงนี้กันแล้วกันครับ ทุกๆแรงผลักดันทุกๆคะแนนเสียงทุกๆความรักทุกๆความเมตตาว่าจะเป็นรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินนางเอกสาวคนนี้ครับแฟนๆครับผ่านมรสุมมาหลายผ่านความรักผ่านความเกลียดชังผ่านความถูกความอยากมาหลายแต่ว่าศิลปินนางเอกสาวคนนี้อยู่ได้ด้วยแฟนเพลงครับแฟนหมอลำที่อุ้มชูแล้วก็ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับศิลปินนางเอกสาวคนนี้ได้ยืนหยัดรับใช้พี่น้องแฟนเพลงจน มาเป็นเจ้าของฉายาที่มีชื่อว่าศิลปินนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดากลางใจแฟนๆจากหมอลำเสียงวิหกมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนเพลงในช่วงนี้กันแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอยู่ทางไลฟ์สดสุขุสุขคนค่ะ ขอให้มีความสุขกับไลฟ์สดค่ำคืนนี้นะคะ นกตัวหนึ่งซึ่งบินจากเขาภูผา ดินแดนอีสานถิ่นรังที่ เคยนอนนกน้อยล่องลอยพบหินบินร่อน จากดงป่าดอน จากคอนที่เคยอาศัย นกตัวนี้ ชื่อว่าแพรวธิดา จากพ่อแม่มา สู่เมืองแสงสี วิไล ฝากฝันด้วยหวังยิ่งใหญ่ ให้แฟนหญิงชายรับไว้ในใจสักคน ฝากเสียงถ้อยสำเนียงนี้ให้ ฟังไหม สดใส ให้รอสนอขาดมน จงคิดเสียว่า แพ้วคือลูกหลานอีกคน สาวนาจนจน จากเมืองอุดรธานี ให้ความสงสาร และเมตตาปราณี อย่าเพิ่งมาหนี ให้ไม่ว่า แฟนจ้า มาฟังเสียงแถวก่อน อย่าเพิ่งตัดรอนจนลืมชื่อแพรวธิดา ฝากซื่อนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แฟนๆทุกคนนะเด้อค่ะ ฝากเสียงให้สำเนียงนี้ให้ ฟังไหม สดใส ให้รอสดอกขาดมน จงคิ เสียว่า แถวคือลูกหลานอีกคน สาวนาจนจน จากเมืองอุดรธานี ให้ความสงสาร และเมตตาปราณี อย่าเพิ่งมาหนี ให้ เววา วอนแฟนจ้า มาฟังเสียงแถวก่อน อย่าเพิ่งตัดรอน จะลืมชื่อ แพรวธิดา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะน้องแพรวธิดากล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านค่ะอยู่ทางไลฟ์สดสุภูสุคนนะคะปาด
ปาดมีหอดปีก
เสื้อไผ่แห้งอีหลีอันนี้
มีหอดปีกอีหยังนี่ปีกอีหยังนี่ อย่าหันหลัง เถอะป้าพี่
ปกติเห็นแต่ปีกหงส์ อันนี้ปีกยังนี่
หัดจากโหบ่
ปีกนกปีกยังไง
ให้ไอ้เบาอยู่บ่
ปีกยัง
ปีกสร้าง สร้างจากป่าหิมพานต์มันบินได้
ปาดว่าไก่แท้
ครับพี่น้องครับนี่คือศิลปินนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าน้องแพรวธิดาครับขอบคุณความมาความแพงจากพี่จากน้องที่ส่งมอบให้กับศิลปินนางเอกสาวคนนี้ด้วยดีเสมอมากันแล้วกันครับบางคนพี่น้องอาจจะมาเอานางเอกสาวคือตัดผมสั้น
ค่ะ
แล้วมันจะเป็น
ต้องใส่หลายคนอยู่
เออแล้วมันจะเป็นอะไรครับนางเอกผมหล่อ
<laughs> นางเอกรอ
นางเอกหล่อแหม
ค่ะ
ครับผมผ่านไปหนึ่งผลงานในเมื่อกี้นี่ออกจากใจน้องแพรวเลย
ค่ะ
สื่อผลงานเพลงมาจากไหนครับ
เสียงฝากจากแพรวธิดา
เสียงฝากจากแพรวธิดานะครับผมขอบคุณความมาความแพง